ครับหลังจากที่เฮา ได้ยามรอบไปแล้วสองทอนะครับก็ได้ปลามาพอสมควร ก็ถือว่าเยอะ ครับ คือจะเปิดเบื้องไหบ่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเต้นออกนะครับพอดีเอา เอาวิ่งงุ้มไว้ครับ เดี๋ยวไปช่วมอีกสองทอฟังนั้นครับ ครับตอนนี้เขาขึ้นมาเหนือไกลจากน้ำพอสมควรนะครับ ก็เปิดเบื้องไหเบื้องได้แล้วนี่ครับ ก็น่าจะประมาณครึ่งถังนะครับเบื้องจากหลังประมาณนี้
มันมันไหลใส่กันทอนี่มันขาดใส่คือพอพวงเด้อ
เรากำลังจะข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับพอฝั่งนั้นมีรอบอยู่สองอัน ซึ่งต้องต้องไปนั่มครับทีนี้ผมผมต้องไปด้วยเพราะว่า อ่าคิดว่าต้อง
แก้ผ้าออกบ่
มีปลาแล้วมันก็สิน้ำหนักผู้เดียวก็บ่ไหว
ให้แก้ผ้าออกเขาไปผัก
ข้ามคลองชลประทานมาแล้วครับแต่ช่วงนี้ก็จะบ่ปล่อยน้ำนะครับแต่น้ำก็ใสดี นะครับความสูงของน้ำก็ประมาณ เหนือเขาสักประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ มาถึงทออีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ฝ่ายวิจารณ์ก็ได้เข้าไปเอาลอกออกมา ก็มีปลาอยู่ครับก็เยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวจังเบิ้งครับข้างนอกมาแล้วมาข้างนอกก่อน ปริมาณของปลารอบ รอบรอบใบที่สามครับคือรอบที่ฟังที่เขาขามานะครับ ก็เต็มรอบครับ รอบ ใบที่สี่ครับกำลังเข้าไปเอาอยู่
หลังหลังมุ่นไป
อ๋อหลังเรียกเป็นหลังนะครับหลังที่สี่ ออกมากก็คงจะเห็นครับ ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่า ฝามันหนักนะครับถ้าลากก็คือดางรอบมันอาจจะขาดก็ได้ต้องรับเราความระมัดระวังนิดนึง นี่นะครับเป็นรอบ หลังที่สี่นะครับ เป็นรอบหลังที่สามกับหลังที่สี่นะครับ
ฟังเมืองเขาโอ้เขาจับได้สามตัวว่าหัน
เป็นปลารอบหลังที่สามกับหลังที่สี่นะครับ ก็เต็มรอบนะครับ
หามช่วยแม่เนี่ย ปรากฏอู้ปรากฏตัวไงให้นี่โอ้ย ปรากฏเขาเอื้นปรากฏนี่
ยายลำดวนกำลัง เรียกว่าแกะ อาจจะเรียกว่าเป็น หางรอบนะครับ
ก้นรอบ
เพื่อ อับก้นรอบครับที่จะ
ก้นรอบหามึง
เทปลาออกมานะครับใส่ถัง
หลายกว่าเก่าก็ยังมาพ่อใหญ่มืออื่นมาเอาอีก โอ้ข่อยจับมาเลยเนี่ยตัวเพาะสามสามตัว เบิ่งเบิ่งอันนี้ก่อน
เป็นปริมาณปลาที่ได้นะครับในมือนี้ในเบื้องต้นนะครับ ใส่น้ำเข้าไปจักน้อยนึงนะครับแต่บ่ใส่หลาย
บ่มันสิอัดได้บ่
เพราะว่าปลาพวกนี้ มันจะทนนะครับ
อัดได้บ่